เดี๋ยวยังไปลงอยู่
ยังไม่ยังบ่พออยู่ไปจนเมื่อย ทำไมเล่าเนี่ยทำไมเล่าเนี่ยก็ป้าบอกไพ่ทำแล้ว
อยู่เนาะ
ไก่กินบ่จะพ่อจังบ่เหลือหมามันนะ
เอาแล้วมันบ่กินว่ะ มันแตก
ไก่ขี้ขานเขาว่าคันๆยาวๆแล้วนี่นะ เอาอีกแหละ <laughs> จับมาไว้เงินจักโตสองโตโอ้โหเสียไก่คัน เปื่อเมื่อหอดบ่กินแล้วข้าวเที่ยงอิ่มมักไผ่
พอดีว่าอีกสามพันเป็นห้าสิบหก
ย่อยเมื่อ
โอ้จกเงินอย่างหล่อเลยจกออกมาบ่ได้มีแต่ใบพัน
มีบ่คันบ่มีก็
มีแหละเรื่องเงินบ่แม่นปัญหา
บ่
เท่าใดนะเบิดเท่าใดนะเบิดนี่นะ
ห้าสิบหก
มาทนะเอาอะไรเอา
ห้าสิบหกเออ
เออ
ซ้ำนี่ก็
ห้าสิบหกพัน
เออ
เด้
ใบสิบพัน
เออเอาใบสิบพันมาดูเออเอาไปแล้วตอนนั้นเราก็สิทอนเองแล้วไปไปแล้ว
เออไปธนาคารกันเลย
ตอนนะ
ไปทอนเราบวกเลขเป็นอยู่หรอก <laughs> ชุมเฮานี่บ่เป็นสำหรับนี่
ก็คือว่าผู้ใดพันคนนี่เหรอ
คันมาไล่หากเดี๋ยวนี้มัน มันมีแต่ลูกแต่หลานน่ะเป็นคิดนั่นเนาะ
อืม
ถามไปถามมา ถามไปถามมาพี่น้อง
พี่น้องกันห่างๆอะไร
เสือสายลายรองบ่คิดว่ามาไกลปานนี้ยังสิมีพี่น้องอีก
มีลูกเสียแล้วมาเอาอยู่นี้
อืมจักพันแล้วต้นนี่นะ
ตอนนี้นะโอ้ยให้ก็ได้สักสองแสนนี่แหละ
เออ เฮาก็ได้สองแสนป๊าดแต่ละปีได้บ่
โอ้ยได้กว่าหันอยู่ดอกของแนวตลกเองเองผัดขายคาโต๊ะ
เออ แต่ละปีน่ะได้หลายกว่าสองแสนอีก
เออได้แล้วเจ็ดแปดแสน
หา หาหาคันต้นมันสิ
เจ็ดแปดแสนได้นี่
ป๊าดปีหนึ่งนะต้นนี่น่ะ
เออก็ทำไปหลอกขายค่ะ
ดกคุปีบ่
นกคูปี้แต่ว่ามันเข่าแล้วมันแบบ
เออ
กินห่วงมันนอนกัน
คันมันเฒ่าแล้วมันบ่ดกเนาะ
มันเข่า
เออต้นนั้นผัดบ่ดกเนาะ
เอาหลอกขายเองก็ได้อยู่ดอกหาหกแสนนี่แหละ
หากเจ้าบ่ได้เลาะเนาะมื้อปีนี้มันเลาะบ่ได้เด้
มันหลอกบ่ได้
เออ
ลง
เราก็เลยบ่ได้ไปเขาก็เลยมาซื้อ มาซื้อแล้วมันขายบ่แพงบ่คือเราไปเลาะเอง
ก็ขายแล้วก็
เขามาซื้อฮอดเรือนเด้
ได้ขายนั่นได้บ่ได้ขายขายยากบ่ได้คือว่า
อืม อืม
เจ็ดโล
โอเคเมื่อแล้วบัดนี้
คิดมันก่อนหารมันก่อน ให้มันคุ้มค่าน้ำมันรถ
มันกูตัวนี้เนาะ
รู้สึกว่ามื้อนี้เป็นการเป็นงานเนาะ
ใส่ถุงครับ
ของกูบ่แอกว่ะ เจ้าหน้าผัด ปานเขายานางหลายพี่น้องจะเอาเกลือมันมามัดไว้
บ้านเฮานี่ บ้านเฮานี่เป็นเศษก็ตาย
เออ หาไปปลูกยามใดก็แล้งยามนั้น
มันน่ะให้แล้วตอนเราว่าจะเอาไปปลูกนะกูบ่อยากไปบ่อยากไป ตัวเดิมไม่ได้หรอ
ป่ะพร้อมแล้วแต่ว่าแป๊ะแป๊ะไปจังไดหมักไผ่ลูกค้าตอบรับดีอยู่ เท่าไหร่
สิบผู้ละซาว
ฮะ เอาไหมดู
<laughs> ผู้ละสี่สิบบาท สาม
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบสามสิบสี่สิบบาท
สามสิบพัน สี่สิบ
สามสิบบาทกะ
แปดสิบ
แปดสิบเอ้ย
ร้อยสี่สิบ
สอง
อะไรก็
สองสี่สิบก็เป็นแปดสิบเนาะสามสี่สิบก็เป็นร้อยเศร้าอ่ะ เป็นเยอะ
ซาวบ่
มาอีกวันนี้เบิร์ดแล้วนะ
ไหลเงินบาทบ่อยากเป็นพอแปลแล้วยังบ่เป็นเงินบาทปานใด เนี่ย
เอาเมื่อบ่ได้ไปจะ
ร้อยเศร้าบาท
เอาไปเนี่ย
มาเด้อทุกคนมากินข้าวกับแกงหวายหวายที่หามา แกงใส่ไก่ แล้วก็หนึ่งผัก แล้วก็แจ่ว นี่แหละจุดเด่น แต่ว่าตอนแกงบ่ได้ถ่ายนะ ตอนปอกก็บ่ได้ถ่ายนะพี่น้องถ่ายแต่ตอน สุกแล้วนะมาเด้อทุกคน อืม เอ้าตุ้ยมาแต่ไส
เรื่องเฮือน
เอออยู่เทิงเรือนพู้น ไปเด้อกินข้าวเอามาควักวงก็ได้ เดี๋ยวพ่อยังว่าคือว่าเห็นตุ้ยมาคือบ่เห็นคน ข้าวเด้อ
บอก ดับก็เลยมา
อืมขม
กินข้าว
ขม บ่มีไผกินนำเราจักคนเลย มันอากาศร้อนมื้อนี้นะ
กินข้าวเด้อ
มันขมแต่ว่ามันขมแซ่บ
มา บ่คายเลย ต้มกินไข่กว่า เอาบ่คาย ไม่เดียวนะ
เรื่องบ่ อันตอนเราขึ้นนำในต้นมันน่ะหมากมันก็สมบูรณ์แบบอยู่แต่เพื่อนสิมาฮอดนะพี่น้องจะมันเป็นน้ำเบิด มันเป๊ะ มันเป๊ะ หมากไผ่เด้อทุกคนสี่สิบบาท สิบพันกีบ
บักไฟเด้อ
ไผ่เด้อ
บ่แม่นบักไฟเด้อ ไฟหวาน
ไผ่หวานเออนั่นแหละ หลังจากเป็นเจ้าของสองมาหลายมื้อก็เป็นแม่ค้าแน่เนาะพี่น้อง
มาค่ะว่าชีมึงก่อนบ่ได้
เฮ้ยขายบ่ได้ก็เอาไปให้งัวกิน <laughs> เฮาสิเฮ็ดใส่ถุงขายนะพี่น้องกะว่าสิได้จักถุงเดี๋ยวมาเบิ่งกันย้อนหลัง เฮาปกตินะเขาสิมัดใส่ยางเนาะแต่เฮาเฮาบ่มัดเพราะว่าหยังเพราะว่ามันมันบ่เป็นผัวปานใดนะ มันเป็นคลอนคลแลนไปเนาะ
มันเป็นขะหล่อนขะแล่น
แนวนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเขาซื้อไปแล้วพี่น้องถุงหนึ่งถุงละสิบหมักหมักไผ่พี่น้องหมักไผ่อันมื้อนี้สิไปขายหมักไผ่กับถาวก่อนเนาะเดี๋ยวเราสิออกเดินทางเนาะเราสิขายแต่บ้านเหนือฮอดบ้านใต้
ครับ ไปหาบันเนื้อ
คันเขาบ่ซื้อก็เอามาเนาะคันคันเขามามาขายเรือนรัฐซื้อง่ายแต่คันเราไปขายเรือนเขาน่ะอันนี้บ่รู้ว่ายากหรือง่ายรัฐยังบ่รู้คือกัน
ไปขายแล้วเขาก็ยับลูกเก็บท้องก็แล้วแล้วเขาเนาะ
เอออย่าลูกเจ็บท้องแล้วแล้วเรา
เดี๋ยว
แบบบึ้ม
ไป
เขาเขาเห็นกล่องเขาก็ละอาย
หมากไผ่หวานมาและเด้ออ้าว
ซื้อบักไผ่ซอยแน่
เงียบเงียบ
เหยียบกิ๊บซื้ออะไร
อ๋อ
เออ
เออ
ยัดเยียด
ยัดเยียด
เดี๋ยวนะซื้อน้ำซื้อน้ำร้านเนี่ยขายให้เราเนี่ย
หนาเราลี่แหละ
เอามาขายให้หาหามาขายให้
ไปไปปีนมาหวังเพนนี่ซื้อก็ขายบ่ซื้อก็ขาย
โอ้คือเปื้อนแท้อ้ายตกขี้ตมเอาบ่บักไผ่แม่
มันอันนั้นมัน มันก็ <laughs> อยู่ๆกัน
ชุกเบิดเลยเนาะตะกี้
ตั้งใจสิเอามาถ่ายคลิป
ขอบใจด้วย
เอาไปส่งเฉย
ส่งเขาอยู่โรงเรียน
เอาไปส่งเอาเดินดอกคูณนะงาม
ไปสู่ไปไปไปขายแต่กันเดียวเอาไปให้ซิมให้มังตำหูกูมาแต่บ้านนาแก
อุดหนุนหลานละหลายแล้วเรากดมาเอาเงินคืน
ราคาก็จะเดี๋ยวใส่น้ำมันลงจะถ่ายคลิป
เอาโลด
ไหน
เท่านี่แหละบักคำหน่อยมันเอื้อนใส่ผู้สาว
เดี๋ยวเราเรานับเงินแล้ว
ไม่ใช่
อืม
เงินน่ะทางนี้นะเขาใส่ติบเขาไว้
ก็ให้ไปส่ง
เงินที่
ส่งอยู่ปากช่อง
มีแต่ใบขาดขาดแท้เงินก็ได้ไว้ลุงกอเอ้ย
เจ้าไปบักปักสองอยู่
อืม
ใครไปปักสองวะ
จังไร
แล้วก็ไปสองพันแบบเดียวกันเป๊ะกับเฮือนหลังนั้นให้ได้เป็นได้ก็ได้นั่นนั่นเนาะ
แต่เราได้กันมานั่น
เกตพี่น้อง รวยรวยแน่นอนมื้อนี้เป็นพ่อค้าขอบใจเด้อ
รวย มีแต่ใบพัน
พ่อค้าขายไฟป่านนี้เนาะ
ขอให้ค้าขายมันมัน เออ
บ่เคยเป็นพ่อค้าก็เป็นพ่อค้ามันก็รวยซั่นแล้ว
แม่น เผลอๆเขาสิลากรถอีกกระแจบ่ได้ถอด
รถก็รถก็รถต่อไป
โอ้มาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลัดขายให้พี่น้องกันเองนี่เป็นได มักพายเด้อ
จะสนาย
ไปขายใช่บัด
งั้นไปแอนบ่คือดอก
แอนเราบ่ซื้อ
กัน เออ อ้าว
ไปขายอยู่บ้านน้อยก็เขาซื้ออยู่ได ไปบ่
ไปบ่
เอาไว้ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนมื้ออื่นจะซื้อขายต่ออีก
มันเน่าเด้
น่าวะ
อืม
เบิดสองถุง
หมาขี้แมว
โอเค เรือทุกคนหมักไผ่เหลือ เรือจากการแบ่งได้บ่แม่นเรือจากการขายขายได้สามถุงหนึ่ง
เดี๋ยวว่าจุดบ่ มึงก็เกรงใจให้ยับให้กูแหน่ตอนเห็นว่า
คือใจนะ
แซะแต่เบิ่งโลด
แซ่บจังได๋แจ่วแซ่บเอาเอาม่วงมากินกับดู
นี่คือหัวผักบัว เออ
แห้งว่ะ
อย่างน้อยมันก็หวาน
มาเด้อทุกคนกินหมักไผ่ ตั้งกินทางอาหนำหดนำ มันฮ้อน
หมักเผา
เห็นไปอ่านคอมเมนต์ <laughs> ไปอ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี สลัดเอามามาหน้าน้ำไปเอาน้ำฮดกันเด้อหมักไผ่กันแรกก็ตกใจคิดว่าอีหยังวะ บ่ทันมุก สองคำคำคำก็เบิดแม่นบ่ มันแซ่บเด้มันหวานนั่นล่ะเนาะ หวานอยู่ต้น
หวาน
หวานคือเขาปลูกแล้วเอาน้ำตาลพังลงก่อน
หมักไผ่หวาน
แล้วก็เอาในมันลง
เริ่มสิบ่แม่นแล้วนะ วิ ลงเบิด
หมากไผ่ก็ต้องฮ้อนบ่แม่นหวานอย่ามึงว่ามัวมันค่ะ
ไปขายก็ไปขายก็ขายบ่ดีเอ้ยขายบ่ได้อะไรแต่สามถุงเขามาซื้อในงานถุงหนึ่งแถมบักไผ่อยู่ตลาดบ่ได้มีเนาะไปเนาะ
แม่น
อึดๆเด้อ
ใครมาใครมาซื้อเอานี่
ไอ้ไส้นี่เรามาซื้อ
อืม
บักไผ่อันนี้มันหวาน
หวานเนาะ
มันเป็นผัวงามนะเขาอยากซื้ออยู่ ผัวมันงามแล้วมันเขาเอาไปเบิดแล้ว
มันสุก
บ่แม่นมันมุน
บักแงวแห่งแซ่บเป็นบักแงวก็สม
มีบ่
เบิ่งหน้าเจ้าของช่องก่อน
บ่มีขยะมันได้อย่าง เงี้ยว
กล่องคือเปื้อนมันติดหยังมันติดข้าวเหนียวบ่ ร้อนพี่น้องเอ้ย
เพิ่นไปนั่งจับกล่องให้เนี่ยเดี๋ยวนี้นะ
อากาศบ่เป็นใจ อืม เบิ่น น้ำได้ใดอันที่จริงแล้วมันบ่ได้สมดอกเพิ่นน่ะกินกับแจ่ว ส้มๆเนาะนี่ให้เจ้าแปรแล้วพี่น้องกินโซลัดบ่ไหวปานใด เจ็บท้อง ง่าย สดคำเยอะๆเด้อ เยอะๆมันบ่ได้สมเนาะอันนี้มันมันมันหวาน
ฮ้อน
ผู้นั่งเบิ่งน้ำลายแตก สื่นนอน
เอาว่าไปกินกินกับเจียวหวาน
ทุกคน ร้อนเลียอากาศอยู่ ร้อนร้อนแล้วก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง ไปถ่ายแต่ทุ่งนาพี่น้องอย่าเบื่อกันเด้อ เพราะว่ามันบ่มีแนวถ่ายเด้อพี่น้อง เพราะหยังมันช่วงนี้มันโควิดไปไสก็บ่ได้เนาะพี่น้อง มันโควิดวุ่นวายทั่วโลก
โควิดอะวิดจักเทื่อ
บ่วิดจักเทื่อ <laughs> โควิดบ่แม่นวิด
วิดจักเทื่อโอ้บ่วิด
บ่วิด วิด เออ โควิด แต่บ่วิดจักเทื่อเนาะพี่น้อง มีแต่มาตลอดเนาะ ไปแล้วทุกคน เดี๋ยวสิไปตัดต่อวิดีโอเนาะพี่น้อง ขายบักไผ่ก็ได้เงิน อ่า จักพันว่าร้อย ร้อยเดียวเนาะ สามสิบพัน ได้ร้อยเดียวเนาะ สามสิบพันกีบพี่น้อง ได้แต่ค่าน้ำมันรถเนาะ กายหั้นก็กินเนาะทุกคน เพราะว่ามันบ่ได้เลาะไกลเดะ ช่วงนี้มันโควิดก็เลยไปแต่สองสามเรือน ไปแต่แถวข้างข้างเรือนนี่นะทุกคน ไปแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปตัดต่อคลิปกันเนาะ รอชม ไปทุกคน ขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามรับชมนะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บาย
บ๊ายบาย